ด่วนข่าวดีครับข่าวดีครม.เคาะแล้วลงทะเบียนรอบสอง สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทฟรี กลุ่มใดบ้างไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับก็มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามานะครับก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับครม.เคาะแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวจริงแน่นอนนะครับว่าจะเปิดการลงทะเบียนแจกเงิน สามพัน บาทรอบที่สองนะครับ รอได้เลยวันวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับจริงๆตามหลักแล้วมีข่าวก่อนหน้านี้คือวันที่สิบนะครับแต่ว่า ทางครม.เนี่ยเขาได้มีอนุมัติหรือเห็นชอบเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในก็คือ จะเป็นวันที่สิบเอ็ดแทนนะครับจากวันที่สิบนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า อยากให้รัฐบาลเนี่ยเยียวยาอะไรอีกครับเยียวยาเงินในรูปแบบไหนอีกนะครับคอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเผื่อว่ารัฐบาลจะ แจกเป็นของขวัญปีใหม่ให้เราในเดือนธันวาคมนะครับก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผม ก็อยากให้รัฐบาลแจกเงินเยียวยาอะไรอีกก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุย กันเข้ามาได้นะครับร่วมสนุก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ โอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังคลิปยืนยันจากสำนักข่าวกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับจากกรมประชาสัมพันธ์เขตหกนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
เปิดให้มีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบที่สองในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ โดยที่หากว่ามีผู้ลงทะเบียนในรอบแรกที่เป็นกลุ่มที่สละสิทธิ์ ก็จะทำให้ยอดผู้เข้าร่วมโครงการนั้นไม่เป็นไปตามเป้าที่ สิบ ล้านคน ก็ยังแปลว่ามีที่นั่งว่างอยู่ เราก็จะเข้าไปนั่งแทนตรงนั้นได้ใช้สิทธิ์แทนได้ แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องรอให้ผู้ลงทะเบียนวันสุดท้ายนั้นครบกำหนดที่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันหลังลงทะเบียนกันก่อนก็คือ สิบ พฤศจิกายนนั่นเอง ในวันดังกล่าวจะทราบแล้วว่าจำนวนผู้สละสิทธิ์ทั้งหมดนั้นมีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่สละสิทธิ์สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการอีกอันหนึ่งได้ ก็คือโครงการช็อปดีมีคืนนั่นเอง คือนำรายจ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ในวงเงินวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาท กลับมาที่กระแสตอบรับของโครงการคนละครึ่ง พบว่าโอ้โหตอบรับดีมากค่ะ วันนี้เนี่ยเวลา สิบสี่นาฬิกามียอดใช้จ่ายประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐจ่ายอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกรุงไทยก็มีการให้ข้อมูลกับกระทรวงการคลังด้วยนะคะ เกี่ยวกับการทุจริตในโครงการคนละครึ่ง หลังจากที่ระบบ เอ ไอ เนี่ยไปตรวจพบความผิดปกติของธุรกรรมในโครงการนี้ ธนาคารจึงเสนอไปยังกระทรวงการคลังบอกว่าขอยืดเวลาในการจ่ายเงินคืนให้ร้านค้า จากเมดำเนินการคืนเงินให้ในหนึ่งวันขอเป็น สามถึงห้า วันได้ไหมเพราะมองว่าถ้าเผื่อยืดเวลาการจ่ายเงินออกไปเนี่ยก็จะสามารถบล็อกเงินสำหรับร้านค้าที่ทุจริตได้ทัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของภาครัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจดังนั้นขั้นตอนต่างๆก็จะต้องมีความโปร่งใสเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือใช้ภาษีของประชาชนมาดำเนินมาตรการนั่นเองอย่างไรก็ตามจากข้อมูลพบว่ามีผู้ที่ไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนี้หลังครบกำหนด สิบสี่ วันที่ต้องใช้สิทธิ์เนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านคนนะคะจากทั้งหมดประมาณที่ลงทะเบียนกัน สิบ ล้านคนเนี่ยธนาคารก็มีความพร้อมค่ะในการที่จะลงทะเบียนรอบที่สองซึ่งถ้าเปิดเปิดหลังจาก สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปบอกว่าสามารถรับการลงทะเบียนได้ถึง ยี่สิบ ล้านคนต่อวันเลยทีเดียว
ครับผมก็ได้เป็นฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมให้ฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็ จากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหกนะครับกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เป็น Facebook Official เลยนะครับเชื่อถือได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทรวงการคลังนะครับเคาะแล้วเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับรอบเก็บตกนะครับ ก็เป็นที่อนุมัติแล้วนะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ ปลัดกระทรวงการคลังนะครับเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบสองนะครับย้ำอีกทีรอบสองนะครับกลุ่มตกหล่นหรือรอบเก็บตกนะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยขณะนี้กระทรวงการคลังยังไม่ทราบจำนวนที่ชัดเจนนะครับว่าจะมีผู้สละสิทธิ์หรือผู้เสียสิทธิ์เนี่ยทั้งสิ้นที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจำนวนเท่าใดนะครับโดยจะต้องรอให้ผู้ลงทะเบียนวันสุดท้ายครบกำหนดที่จะใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันก่อนนะครับหลังจากลงทะเบียนนะครับซึ่งคาดว่าจะเห็นความชัดเจนเนี่ยวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับผมก็คืออาทิตย์หน้านี้นะ โดยนโยบายของเราตอนนี้คือจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบสองเพื่อให้จำนวนผู้เข้าร่วมของโครงการเนี่ยเต็มสิบล้านคนแต่ต้องรอตัวเลขยอดผู้สละสิทธิ์เข้าร่วมโครงการก่อนว่ามีจำนวนเท่าใดนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนได้อีกจำนวนเท่าใดนะครับ ซึ่งในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับจะรู้ยอดทั้งหมดจึงจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ ขณะที่ นายพยงนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะครับ มหาชนจำกัดนะครับกล่าวว่าขณะนี้มีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเนี่ยหลังจากครบกำหนดสิบสี่วันที่ต้องจ่ายเงินในโครงการแล้วประมาณหนึ่งล้านคนนะครับโอ้โห มันเยอะมากๆเลยนะครับหนึ่งล้านคนกับเงิน สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทคูณหนึ่งล้านเข้าไปครับเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ เสียดายนะครับพลาดนะครับบางคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับก็ไม่ยืนยันนะครับก็อดได้รับเงิน สามพัน บาทตรงนี้ไปนะครับ ก็ หนึ่งล้านคนเนี่ยจากทั้งสิ้นสิบล้านคนนะครับและคาดว่าจำนวนผู้ไม่ใช้สิทธิ์น่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งในจำนวนนี้กระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบสองอีกครั้งนะครับหลังจากสรุปยอดในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้นะครับทั้งนี้ยืนยันว่าระบบการลงทะเบียนรอบใหม่ พร้อมสามารถจะรองรับปริมาณคนที่จะลงทะเบียนได้ถึงยี่สิบล้านคนต่อวันแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ต่อกันด้วยเรื่องของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหน่อยนะครับใครที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแจ้งนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีเงินเข้าบัตรนะครับ เจ็ดรายการด้วยกันนะครับ เจ็ดรายการนี้จะแบ่งออกเป็นการรูดซื้อสินค้าสี่รายการนะครับกดเงินสดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยอีกสามรายการนะครับผม โดยสี่รายการแรกนะครับค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้ารถทัวร์บขสนะครับแล้วก็รถไฟเนี่ยนะครับจะ รูดหรือจำแลกตั๋วกันได้เนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ก็อย่างละห้าร้อยนะครับรวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เงินช่วยเหลือซื้อสินค้าวงเงินสูงสุดสามร้อยบาทครับไปรูดซื้อเดินได้ ต่อมาจะเป็นเงินซื้อสินค้าเพิ่มเติมหรือเงินพิเศษนะครับ ในเดือนตุลาคมนี้นะครับเป็นเงินใหม่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ และส่วนลดก๊าซหุงต้มนะครับสี่สิบห้าบาท สามเดือนนะครับใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับในตรงนี้นะ ก็ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับในส่วนของบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รูดซื้อสินค้านะครับทั้งสี่รายการนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับจะมีอยู่สามรายการด้วยกันก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟหนึ่งร้อยบาทกับสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ก็ ไปกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับสามรายการนี้ สรุปถ้ามองกันเป็นภาพรวมนะครับทั้งเจ็ดรายการนี้นะครับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ มันถือว่าเป็นเงินมูลค่าที่สูงมากๆเลยนะครับ ทั้งเจ็ดรายการนี้เลยครับถ้าเอามารวมเป็นวงเงินนะครับ ก็ใครที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับบางคนเขาไม่ได้มีสิทธิ์ตรงนี้นะก็พลาดไปใครที่มีสิทธิ์ก็อย่าให้ตกหล่นอย่าให้พลาดนะครับผม ต่อมาเป็นเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มเปราะบาง เด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับ สามกลุ่มนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เลยนะครับ เป็นบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับผมขออภัยครับไม่ใช่ครับเป็นในส่วนกลุ่มเปราะบางนะครับ เงินจะโอนเข้าในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผม โดยกลุ่มเด็กนะครับอายุ ศูนย์ถึงหก ปี จะได้รับเงินเริ่มต้นที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เงินจะโอนเข้าในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง รายการย่อยคือ แปดร้อย บาทกับ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดย หนึ่งพัน บาทมีเงื่อนไขก็คือ ผู้พิการต้องอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเป็นผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับตรงนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เงินจะโอนเข้าในวันที่ สิบ พฤศจิกายนเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท และสุดท้าย เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุเงินจะโอนเข้าในวันที่ สิบ พฤศจิกายนเช่นกันนะครับ แล้วก็เดือนถัดๆต่อไปยันปี หกสี่ นะครับ เก้า ธันวา แปด มกรา สิบ กุมภา สิบ มีนา เก้า เมษา สิบ พฤษภาคม สิบ มิถุนายน เก้า กรกฎาคม สิบ สิงหาคม และ สิบ กันยายนนะครับ สามารถถ่ายรูปตรงนี้ไปไว้ได้เลยนะครับผม ก็แจ้งให้ทราบนะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าเห็นว่าข้อมูลคลิปวิดีโอนี้มีสาระหรือมีประโยชน์ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับว่าอยากให้รัฐบาลเยียวยาในรูปแบบไหนอีก เยียวยาเงินอะไรอีกนะครับ พิมพ์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท